Signature ของร้านคืออะไรคะพี่
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลยนะพี่ยืนหนึ่งเลยนะคะโอ้
ใช่
โหพี่ดูแบบกรอบแบบอืมน่าทานมากเลยค่ะ
ต้องลองต้องลอง
ต้องลองแล้วค่ะนี่ signature นะท่านผู้ชมเราไม่ควรพลาด
สิบบาทนะคะ น้ำจิ้มราดเลยหรือแยก
ว้าว ซอสแดงค่ะนี่คือตัว signature ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมลูกละสองบาทนะคะ พี่กี่ปีแล้วพี่ขายมานะ
ขายตั้งแต่เรียนอ่ะ
จริงเหรอพี่ไม่ทานเนื้อในอิสลามทานได้นะคะร้านนี้ นี่ค่ะร้านอลังการมากแม่
จ้อปูจ้าสิบห้าบาทพี่ จ้อปูจ้อปู
อืม กรอบท่านผู้ชม อืมอืม อืมซื้อของแบบ อร่อยมาก อ่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะตอนนี้ตักอยู่ที่ตลาดหลังอำเภอนะคะจังหวัดลพบุรีเนาะตลาดตรงนี้มีอ่าวันอังคารแล้วก็วันศุกร์สองวันนะคะท่านผู้ชมก็เนี่ยร้านด้านหลังเรามาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาไปชมกันดีกว่าเนาะเป็นร้านลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นทอดนะคนลุมนะเออนะขายดีมากๆนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะนี่เลยนะคะท่านผู้ชม เป็นร้านลูกชิ้นทอดที่น่าทานมากๆเลยนะ นี่ เดี๋ยวพาไปชมกันก่อนนะคะ
ยี่สิบบาทใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ ทอดแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ว้าว นี่นะคะ เออมีหลากหลายเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย เออ
ก่อนแล้วก่อนได้เลยจ้า
อืมแม่ค้าเสียงหวานมากนะคะ แม่ค้าจ๋าสวัสดีนะจ๊ะค่ะตามสบายจ้ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนแล้วก่อนนะ
มีแตงให้ด้วยนะท่านผู้ชม อ่า ให้แม่ค้าขายไปก่อนนะคะ <laughs> แม่ค้าตื่นเต้นนะคะ
มาเราได้ยินเขาแบบ
<laughs> อ่า เอาพี่ขามีอะไรบ้างคะแนะนำท่านผู้ชมหน่อยค่ะพี่
อันนี้
สั่งได้เลยนะคะเลือกได้เลยค่ะพี่
เลือกเลยจ้าอันนี้เป็นลูกชิ้นหมูทำเอง
จ้ะ อ่าทำเองนะพี่เออเท่าไหร่จ้ะแม่
ใช่ทำเอง ไม้ละสิบบาท
สิบบาท ไม้ละสิบบาท โอ้ยเป็นแบบท่านผู้ชมนี่
น้ำจิ้มเราทำเองไม่เหมือนใครแน่นอน
เออน้ำจิ้มทำเองก็เหมือนใครแน่นอนนะจ๊ะนี่ ท่านผู้ชมน่าทานมากเลยอ่ะ เป็นแบบชุบชุบแป้ง
ใช่
ชุบแป้งทอดอืม
ใช่ ไม่ได้มีแค่นี้นะ มีทั้งหมดสี่สาขานะจ๊ะ
ตอนนี้มีสี่สาขานะคะพี่โอ้
ใช่
ที่ไหนบ้างคะตอนนี้
มีตลาดนัดโกโก้
โกโก้หนึ่ง
ศิรินยา
ศรีรัญญาหนึ่ง
วันนี้
ที่นี่หนึ่ง
ขอสอ
ที่ไหนนะพี่
ขอสอ
ที่ไหนอะ
ขอสอสามเอ็ดสี่แยกอนันต์
อ๋อสี่แยกอนันต์โอเคค่ะสี่สาขานะท่านผู้ชมใกล้ไกลตรงไหนก็ไปอุดหนุนกันที่นั่นนะคะ
เป็นห้าสิบบาทจ้า
นี่เดี๋ยวเราพาไปชม
ของพี่ของป้าไม่เอา
ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ไม่เอา
อันนี้จะเป็นแบบหมูทำเองนะท่านผู้ชมนี่ เป็นลูกชิ้นหมูนะคะแม่ค้าทำเองนะ มีปูอัดนะคะแล้วก็นี่โบโลน่านะคะ
สามสิบ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่แล้วอันนี้ขายยังไงคะพี่
ชิ้นละสองบาท
สองบาทเออ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะ เปิดร้านกี่โมงอะคะพี่ตรงนี้
ก็ถ้ามาตั้งร้านก็บ่ายโมงครึ่งแล้วถ้าเราทอดเสร็จอะไรเสร็จก็น่าจะประมาณบ่ายสองครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง เออบ่ายสองนะคะ มามาสองวันเลยไหมพี่ตรงนี้
ก็มีอังคารกับศุกร์
อังคารกับศุกร์
ใช่
แล้วพี่ไปขายที่ไหนอีกอะคะพี่
สี่แยกอนันต์
สี่แยกอนันต์
ก็จะมีเสาร์ พุธเสาร์อาทิตย์
พุธเสาร์อาทิตย์
ใช่
ที่นี่อังคารศุกร์
ใช่
อืมโอเคค่ะ signature ของร้านคืออะไรคะพี่
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลยนะพี่ยืนหนึ่งเลยนะคะเออนี่ตัวนี้นะ
ใช่ แดง
เป็นฮอทดอกแดงนะท่านผู้ชมเนี่ยชิ้นละสองบาท
ก่อนแล้วก่อนได้เลยจ้า
ว้าว โหพี่ดูแบบกรอบแบบหืมน่าทานมากเลยค่ะ
อ๋อต้องลองต้องลอง
ต้องลองแล้วค่ะเนี่ย signature นะท่านผู้ชมเราไม่ควรพลาดนะวันนี้เราก็ต้องลองนะอ่ะ
มีลูกชิ้นปลาไหม ปลาปลาเป็นลูกกลมใหญ่ตรงนี้จ้ะไม้ละสิบบาท
อ่ะ เนี่ย ว้าว น่าทานมากเลย
เอาไหนจ้ะพี่ อย่างละสิบบาทนะคะ น้ำจิ้มราดเลยหรือแยก ราดเลย
โอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเป็นแนวไหนนะคะพี่
เป็นอ่าใช่ค่ะมะขาม
มะขาม จ้ะ
มะขามเคี่ยว
จ้ะ
ไม่ใส่แป้งขอบคุณมากค่ะ
เออมะขามเปรี้ยวไม่เอ้ยมะมะอะไรนะมะขามเปียกไม่ใส่แป้งมัน
ไม่ใส่แป้งมัน ใช่
จ้ะ
อันนี้เนาะน้ำจิ้มราดเลยไหมจ๊ะ แยกนะ กี่ไม้จ๊ะ อันนี้นะ เป็นสี่สิบน้ำจิ้มราดเลยหรือแยกที่รักแยกแยกเนาะ
ก็ราคาเริ่มต้นที่สองบาท
ฮอทดอกชิ้นละสองบาทถ้าเกี๊ยวสามลูกสิบ
จ้ะ จ้ะ
นะฮอทดอกเล็กยังไม้ละห้าบาทอยู่
ไม้ละห้าบา
ใช่ของขึ้นก็ยังห้าบาทอยู่
ท โอ
กำไรแม่ค้าเอาแบบเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
้ <laughs> แต่จริงๆมาเถียงหน้าไม่ได้นะท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่า นี่ค่ะ ว้าว ก็ประมาณบ่ายสองโมงนะพี่เนาะ พร้อมขาย ถึงประมาณสองทุ่มอยู่ไหมอะ ถึง ถึงปะ
ที่ตลาดตลาดนี้คนคนเดินเริ่มเดินไวประมาณสักทุ่มหนึ่งก็เริ่มไม่ค่อยมีคนแล้วใช่
อ๋อ ซาแล้วโอเคค่ะ อันนี้เป็น อ่า ฮอทดอกแดงค่ะ นี่ตัว signature ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ลูกละสองบาทนะคะ พี่กี่ปีแล้วพี่ขายมาเนี่ย
อืมขายตั้งแต่เรียนอ่ะ
จริงเหรอพี่ โอ
ที่จริงตั้งแต่เรียนอยู่อยู่พนาลายมสามแล้ว
้ ยี่สิบกว่าปีได้ปะ ถึงปะ
มสามนี่อายุเท่าไหร่สิบห้าใช่ไหมตอนนี้สามสิบสอง
จ้ะ โอ้
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีค่ะไม่เบาอ่ะท่านผู้ชม
ใช่
นี่
ก็ขายตอนแรกก็ตอนเรียนอยู่ก็ขายกับแม่
อ๋อ ตอนแรกแม่ขายก่อนนะคะพี่
ใช่ใช่ก็ขายด้วยกัน
จ้ะ
ขายกับแม่สองคนตอนแรกก็ทำลูกชิ้นส่งนี่แหละ
จ้ะ อ๋อ
แล้วเราก็ส่งลูกชิ้นไปแล้วก็เออส่งไปก็เคดีไงให้เขาเคแล้วเขาก็ไม่จ่ายตังค์
เออ
เออ
จ้ะ
ก็แล้วก็ได้แล้วก็เลยคิดว่าเออถ้าเราขายเองมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มออกขายตลาดนัดเอง
อ๋อ แล้วตอนนี้ยังมีส่งอยู่ไหมพี่ ยัง ยังไหม
ทำแต่ไม่ไม่ได้ส่งแต่แต่ว่าถ้าถ้าส่งติดต่อได้
เออ ถ้าส่งติดต่อได้ค่ะท่านผู้ชมที่เบอร์นะคะพี่
<laughs> ติดต่อได้
มีเพจปะหรือว่ามีแต่เบอร์
เอ่อเพจ
สั่งได้เลยนะคะพี่
เพจลูกชิ้นยายสำอาง
เพจลูกชิ้นยายสำอาง
ใช่ค่ะเพจลูกชิ้นยายสำอาง
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นเพจไว้ให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปค้นหาแล้วขึ้นเพจไว้ให้นะคะ
ได้ค่ะ
ส่งทั่วประเทศไหมพี่หรือว่ายังไง
อ่าส่งส่งส่งอะไรลูกชิ้นน่ะเหรอ
ยังไงอะ จ้ะ
ยังไม่เคยส่งเย็นเลยอะที่ลพบุรียังไม่มีเขาเรียกอะไรอะส่งส่งห้องเย็นได้ไหมลพบุรียังไม่มีอ่ะ
ยังไม่เคยส่ง เลือกได้เลยค่ะพี่ แต่การส่งของสดๆมันก็อาจจะเป็นยากไหมอะพี่
ค่าส่งแพง
จ้ะ ค่าส่งก็แพง การขนส่งอาจจะก็ ก็ลอง ลอง ลองมาคุยกับพี่เขาก่อนค่ะท่านผู้ชม
ลองโทรมาติดต่อดูได้เราอาจจะแบบฟิตไปแล้วก็ส่ง
นะใครที่สนใจจ้ะ จ้ะเออโอเคค่ะ
ส่งเคอรี่ไปอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะก่อนจ้า
อ่า นี่ค่ะ ก็จะลงเรื่อยๆนะท่านผู้ชมตรงนี้
อันนี้ยี่สิบได้จ้า
โอ้ที่นี่แม่ค้าเสียงดีนะพี่นะ <laughs> ชอบชอบเลยพี่ <laughs> อ่ะลูกละสองนะท่านผู้ชมนี่กรอบๆพวกจอพวกอะไรนู้นทางนู้นเท่าไหร่พี่
จ้อปูสิบห้าบาท
สิบห้าบาทโอ้
ใช่ค่ะ ลูกชิ้นปลาปลาชุบปลากลมไหมคะ อันนี้ขายไง ชิ้นละสองบาทจ้า
พี่เขาจะอยู่ตรงกลางๆนะร้านใหญ่ๆนะหาไม่ยาก
สังเกตได้สังเกตได้เต็นท์ชมพู
เออ เต็นท์ชมพูนะจ๊ะมองมาหาเต็นท์เลยจ้ะ
ต่อลูก
อ่านี่ค่ะ
บางคนอาจจะบอกว่า
อืม
อาจจะบอกว่าอ่าทอดกินเองได้
จ้ะ
รับรองได้เลยว่าไม่อร่อยเหมือนแม่ค้าทอดแน่นอน
ไม่เหมือน เออ ท่านผู้ชม
<laughs> เป็นไง
นะ ก็ต้องมาลองแล้วจ้านะคะ
ต้องมาลอง
ค่ะ ทุกวันอังคารวันศุกร์นะท่านผู้ชมเนี่ยเอาจริงๆนะท่านผู้ชมขนาดไข่เจียวอ่ะตั๊กยังทอดไม่อร่อย <laughs> ไม่เหมือนซื้อทานนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแม่ค้าเขาคงมีสูตรนะ
ใช่
<laughs> ใช่นะคะ ทุกอย่างมีสูตรหมดเนาะอ่า
แต่แต่จะว่าไปของทุกอย่างที่เลือกมาขายนี่ ชิมมาหมดแล้ว
จ้ะ
คิดว่าดี
ตอบโจทย์ใช่ไหมพี่อืม
ใช่คิดว่าที่เอามานี่คือดีทุกตัว
ค่ะ ตัวนู้นใช่ไหมพี่ที่พี่ทำเองอ่ะเป็นเนี่ย รูปร่างมันจะเป็นตรงนู้นใช่ไหมอันนี้พี่ชุบแป้งมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะนี่
กดตังค์อยู่
อันนี้คือทำเองตัวเดียวเหรอพี่ที่ร้าน
ใช่เป็นลูกชิ้นหมู
อ๋อ นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ นี่ น้องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ลงลงลงได้ไหมว่าร้านร้านร้านเราไม่ไม่ขายเนื้อไม่ทอดเนื้อ
อ๋อ
ใช่คนที่ไม่ทานเนื้อ
เลือกได้นะคะ คนที่ไม่ทานเนื้อในอิสลามทานได้นะคะร้านนี้
ใช่
นี่ค่ะ ร้านอลังการมากแม่
ถ้าไม่ติดก็จะร้องแข่งอยู่สองร้าน
<laughs>
ร้องร้องส่งกันไปส่งกันมาอยู่สองร้านได้แล้วจ้า
สามสิบนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะร้านอะไรไหมจ๊ะสามสิบจ้ะร้านอะไรไหม
มีแตงให้ด้วยนะคะพี่ ยังมีผักให้ด้วยนะคะผู้ชมเออ
ถ้าวันไหนนะถ้าวันไหนหน้าแตงแพงก็ไม่มี
อ๋อ <laughs> โอเค แล้วแต่ช่วงนะคะ แล้วแต่โอกาส
ขอบคุณค่ะวันนี้จ้างมาพิเศษอะยูทูบเบอร์ไม่ได้จ้างของเขาดีก็จะมีคนมาติดต่อเอง
ของดีต้องมานะคะ เออ ของดีต้อง แล้วก็ราดเลยค่ะ
ได้เลยเนาะ
นี่ค่ะ
ร้านนี้อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มค่ะ
จ้อปูจ้าสิบห้าบาทพี่
จ้อหมูใช่ไหม
จ้อปูจ้อปู
จอปูสิบห้าอืมเป็นปูนะท่านผู้ชม
มีมีอย่างเดียวเหรอ
ฮะ
มีปูอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาสามไม้
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะมาค่ะท่านผู้ชม เราได้แล้ว นะ นี่ค่ะยี่สิบบาทเป็น signature ของทางร้านนะตัวนี้ นี่ด้านหลังก็ยังทอดไม่หยุดนะคะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะคะ อ่า จับกล้องเองเช่นเคยนะท่านผู้ชม นะ นี่ค่ะ
ฮะ
สองบาทน้องชิ้นใหญ่นะเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย
อะไรนะ
ชิ้นใหญ่นะคะ อ่ะ
อันไหนจ๊ะ ได้เลยไหมคะ
อืม กรอบท่านผู้ชม กรอบกรอบ อืม มีแตงให้ด้วยนะคะ อืม ตัวฮอทดอกก็ดีนะท่านผู้ชม คือวัตถุดิบเขาใช้ดีนะ แล้วก็ราคาถูกเลยนะสองบาท อืม จริงๆชอบแม่ค้าที่นี่นะ เรียกลูกค้าแบบเก่งมากๆอืมข้างหลังคือ ข้างหลังคือขายอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม อ่า ขายมะนาวนะ อืม เสียงดีไหมอืม <chuckles> เนี่ย ต่อกันค่ะ
ยี่สิบได้เลยนะคะ
อืม อืม กรอบนอกนุ่มในฮอทดอก ใครสายฮอทดอกนี่คือห้ามพลาดเลยนะ อืม ตัวน้ำจิ้ม พูดถึงตัวน้ำจิ้มนะคะ เปรี้ยวหวาน อร่อย ก็คือพี่เขาไม่ได้ใส่แป้งนะ อร่อยนะ เป็นแบบเออออกโบราณโบราณเนาะอืม
พี่
อืม อืม อืมชิ้นสองบาท อร่อยมากค่ะ
เดียวปลาค่ะ
ที่สามสิบ
ร้านเลยไหมจ๊ะ สิบห้าพี่ สามสิบห้าจ้า ของพี่เท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบ
สามสิบ
มาคนเดียว
พี่คะฝากร้านหน่อยค่ะ
อ่า ร้านลูกชิ้นยายสำอางนะคะ
จ้ะ
อ่า สังเกตง่ายๆส่วนมากสี่ร้านที่ตั้งอยู่จะเน้นโทนสีชมพู
มาได้อืม จ้ะ จะเต็นท์โทนสีชมพูนะท่านผู้ชมใกล้ไกลที่ไหนก็ไปที่นั่นนะส่วนตรงนี้ก็คือจันทร์กับเอ่ยอังคารกับศุกร์
ใช่ค่ะ ใช่ อังคารกับศุกร์
เปิดร้านตั้งแต่บ่ายสองโมงเนาะถึงประมาณ
ใช่ค่ะ ถึง
ทุ่มหนึ่ง
ถึงทุ่มใช่ค่ะ
จ้ะประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับนี้ขอบคุณพี่มากนะคะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ